เราจะนำกระดาษอเนกประสงค์ที่เราตัดไว้เรียบร้อยแล้วหย่อนลงไปในแต่ละแก้วเลย สวยสีสวยจริงๆ
หูขมแล้วสีมันขมแล้วทุกคน
<laughs>
อาจารย์เต้ค่ะสีสวยมากเลยค่ะ
ครับ รู้ไหมว่ามันคืออะไรเนี่ย
ไม่รู้เลยค่ะ
มันก็คือผักและผลไม้ ไข่มุกครับ อันเนี้ยคิดว่ามันคืออะไรเนี่ย สีส้มๆเนี่ย เป็น
แครอท
แครอทเก่งจริงๆ แล้วอันนี้คิดว่ามันคืออะไรเนี่ย เขียวๆเนี่ย
ใบไม้ปั่น
ใบไม้ปั่นสุดยอด แล้วอันนี้ล่ะ
เฮ้ย อันนี้ไม่รู้อ่ะ
มันคือส่วนเปลือกของแก้วมังกร แล้วอันนี้ล่ะคิดว่าอะไรเนี่ยสีออกม่วงๆเนี่ยครับ
อันนี้กระหล่ำม่วงค่ะ
กระหล่ำม่วง เราจะลองดูซิว่าสีต่างๆเหล่านี้ซึ่งเกิดจากรงควัตถุที่มีอยู่ในพืชเหล่านี้ จริงๆแล้ว สีที่เห็นเนี่ยมันมีอยู่แค่สีเดียวจริงหรือเปล่า หรือจริงๆมันมีหลายๆสีซ้อนกันอยู่ วิธีหนึ่งในทางวิทยาศาสตร์ในการที่จะแยกสารเคมีออกจากกัน วิธีนั้นเรียกว่าโครมาโตกราฟี วันนี้เราจะลองทำโครมาโตกราฟีแบบง่ายๆกัน
ค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้เลยนะ มันคือกระดาษอเนกประสงค์ แล้วตัดเป็นแถบยาวๆแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเอากระดาษอเนกประสงค์เนี่ยครับพันกับดินสอ เราจะเริ่มต้นการสกัดสีจากแครอทกันเลย
ค่ะ
หลังจากนั้นครับ เราจะตวง
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ใช่แล้วสัก2ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วสกัดสีออกมาเลยครับ สีมันไม่ค่อยออกใช่ไหมนะลองดูครับ
ใช่ค่ะ
บดไปบดขยี้ไปถ้าที่บ้านมีครกเล็กๆนะครับ ก็อาจจะใช้ครกในการที่จะบดหรือถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะใช้มือขยำเลยก็ได้เนาะนะครับผมว่าเราพอจะได้สีออกมาแล้วจากแครอทเป็นสีส้มหน่อยๆ
ค่ะ ส้ม
เราจะเอาสีจากแครอทเนี่ยครับใส่ลงไปในแก้วใบนี้เลย สีต่อไปเป็นอะไรเนี่ย
สีต่อไปเป็นใบไม้ปั่น
ขยี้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 เราจะเอาเขาไปไว้ในแก้วเช่นกันครับไข่มุกจืดโอ้โหสีสวยสีสวยจริงๆ
เอาใบไม้ลงไปด้วย หูขมแล้วสีมันขมแล้วทุกคน
<laughs> และชนิดที่3ของเราเป็นเปลือกแก้วมังกรครับ เรายังมีอีกอันนึงคืออะไรนะ
อันนี้คือกะหล่ำม่วงค่ะ
อันนี้คือกระหล่ำม่วงเนาะอ้าว แก้วสุดท้ายเราจะใส่เฉพาะแอลกอฮอล์เฉยๆนะเป็น3ช้อนแล้วกัน ทีนี้เราจะรอให้แอลกอฮอล์ของเราเข้าไปละลายสีออกมาเพิ่มเติมสักนิดนึงสักประมาณ5นาที ครบ5นาทีแล้วครับไข่มุกครับ
ค่ะ
เราจะนำกระดาษอเนกประสงค์ที่เราตัดไว้เรียบร้อยแล้วหย่อนลงไปในแต่ละแก้วเลย ไข่มุกครับตอนนี้ผ่านไป10 นาทีแล้วแอลกอฮอล์ที่ถูกดูดซับขึ้นมาพารงควัตถุหรือสีต่างๆที่อยู่ในสารสกัดของเราเนี่ยขึ้นมาด้วยอันที่มันละลายในแอลกอฮอล์ได้ดีแล้วมีขนาดเล็กมันก็จะวิ่งได้เร็วแต่ถ้ามีขนาดใหญ่หน่อยมันก็จะวิ่งได้ช้าตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วล่ะว่ามีการแยกสีละโดยเฉพาะในแก้วนี้ถูกไหมแก้วนี้คืออะไรนะครับ
แก้วนี้คือใบไม้ปั่นค่ะ
ใบไม้ปั่นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเอาแถบกระดาษเนี้ยออกแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งเพื่อจะได้เห็นสีที่มันชัดเจนขึ้น เป็นไงไข่มุกสีสวยไหม
สีสวยมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นแถบกระดาษที่เราใช้กับตัวอะไรปั่นนะครับจำได้ป่ะ
เปลือกแก้วมังกรค่ะ
เปลือกแก้วมังกร
ถูกค่ะ
ตอนนี้ดูซิว่ามันมีหลายสีไหมอ่ะ
มีแค่สีเดียวค่ะ
มันดูมันดูแล้วมันมีแค่สีเดียวถูกไหม
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแถบไหนหรือว่ากระดาษอันไหนที่มันดูมีหลายสีบ้างอ่ะ
อัน นี้ค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือใบไม้ปั่นค่ะ
ใบไม้ตอนที่เราเอาใบไม้มาปั่นอ่ะสีของใบไม้เป็นสีอะไรอะครับ
เขียวค่ะ
แต่เมื่อเราลองใช้เทคนิคโครมาโตกราฟีดูแล้วมันแยกสีออกไข่มุกเห็นสีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้นะคะหนูเห็นเป็นสีเขียวอ่อนค่ะเขียวเข้มค่ะ
ครับ เขียวเข้มหน่อย
เขียวเข้มหน่อย แล้วก็
ใช่ไหม
สีเหลืองค่ะ
มีสีเหลืองด้วยถูกไหมแสดงว่าถึงแม้ว่าเราจะเห็นใบไม้เป็นแค่สีเขียวเท่านั้นแต่จริงๆเขามีอยู่หลาย รงควัตถุที่ซ่อนอยู่ถูกไหม
ค่ะ
คลอโรฟิลเป็นรงควัตถุชนิดหนึ่งที่อยู่ในพืชแล้วมันจะให้เป็นสีเขียวเลยครับพืชมีคลอโรฟิลเพื่อจะจับพลังงานจากแสง แล้วไปเปลี่ยนพลังงานจากแสงนั้นน่ะให้กลายเป็นอาหารที่สะสมอยู่ในพืช นั่นคือความมหัศจรรย์ของรงควัตถุที่อยู่ในพืช
ถูกค่ะ
แต่มันก็ไม่ได้มีแค่รงควัตถุกลุ่มที่เป็นสีเขียวเท่านั้นหรือกลุ่มที่เป็นคลอโรฟิลเท่านั้นยังมีอีกหลายกลุ่ม เช่นกลุ่มที่เรียกว่าแคโรทีนอยด์ กลุ่มที่เรียกว่าแอนโทไซยานินกลุ่มที่เรียกว่าบีทาเลนซึ่งจะมีสีสันแตกต่างกันไปแครอทของเราเป็นสีส้มถูกไหม
ค่ะ
เพราะมันจะมีกลุ่มที่เป็นแคโรทีนอยด์เยอะหน่อย ในขณะที่กะหล่ำม่วงก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นแอนโทไซยานิน รงควัตถุเหล่านี้ครับมันจะไม่ได้ทำให้เราสามารถจะสังเคราะห์แสงขึ้นมาได้หรอกแต่มันจะช่วยในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระมันจะช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเพราะฉะนั้นนอกจากจะได้ไฟเบอร์หรือเส้นใยจากพืชและผักแล้วสิ่งที่เราจะได้ก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นไข่มุกครับ ทานผักเยอะๆนะลูก
ค่ะ
<laughs>